จากตระกูลสังสิริ ตามคำขอแล้วก็หาไม้ท่านได้ชมกันด้วย
โล
กับแก้วตายาใจ
มาแล้วแก้วตา วันทา ท่านหน้า เวที
พร้อมกับแก้วแตกแหวกตลาดครับ
ผู้ชมใจดี มามี คืนนี้ ที่มา รักใคร แก้วตา อย่าใจท่านจ๋า สิบนิ้วขอ ภาวนา โปรดเมตตา ราณี แสดงครั้งใด ขอให้ถูกใจ คนดู ขอพรวอนครู ลูกศิษย์พ่อปู่ฤาษี ขอ ท่าน ศรัทธาแก้วตาอีกที แก้วตาขอ การันตี ผู้ชมที่มี น้ำใจ มากมายโอ้ขอบคุณค่ะ รางวัลที่ให้ ด้วยใจ เสน่หา คืนนี้ก็มีแล้วนะ แต่อ่อนล้า มองหา มาลัย คำที่ขอ ก็ เหี่ยวหอใจหาย จะมีคนไหน บ้างหนอ ขอภาวนา ขอบคุณรางวัลค่ะ แก้วตาบินเดียว คนเดียวท่องเที่ยวแสดง หนาวร้อนอ่อนแรง ยืนด้วยลำแข้งสองขา อกหัก รักรักหลายครั้งหลายครา มีไหม มีใครจะมา ให้สัจจา รักษา แทนใจ ขอบคุณนะคะขอบคุณ พี่สาวใจดีน้ำใจงามมีรางวัลมาให้ขอบคุณมากๆขอให้โชคดีให้ท่านมีความสุขเยอะๆถูกหวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณ โอ้โหขอบคุณค่ะ แฟนคลับที่ชอบที่รัก ที่ท่านเมตตาขอบคุณมากๆนะคะ
ไหวไหมเนี่ย
คอยพยุงแม่ด้วย ขอบคุณค่ะ รางวัลเคยให้ ด้วยใจ เสน่หา คืนนี้ ก็มีแล้วนะ โอลา หมอคา มาลาย คลำที่คอ ก็ เหี่ยวหอใจหาย จะมีคนไหน บ้างหนอขอ ภาวนา แก้วตาบินเดียว คนเดียวท่องเที่ยวแสดง หนาวร้อนอ่อนแรง ยืนด้วยลำแข้ง สองขา อก หัก รักร้างหลายครั้งหลายครา มีไหม มีใครจะมา ให้สัจจา รักษา แผล ใจ
เธอหนึ่งมาตลอด
ขอบคุณ ขอบคุณเจ้าของรางวัล
เสียงปรบมือให้กับแก้วตายาใจ
ขอบคุณ สิบนิ้วน้อยๆค่อยๆคำนับ ไหว น้องต่อพระเจ้าภาพผ่องพ้น ให้ ลูกออกเจ้าภาพผ่องพุด ร้องบรรยายก็ถึงผู้ใหญ่ยงยุทธ ผู้ใหญ่เก่าใช่ไหมคะ ท่านเป็นเจ้าภาพใหญ่ค่ะ จึงมาร่วมบรรยาย กราบผู้ใหญ่ ยงยุทธ เป็นเจทิพย์ก็ให้สด ส ใส คุณวัชรี ก็ขอให้มีสุขล้น มนที่ลาไร ก็ขอให้สุขล้น ทั้งอัครพลด้วยนะพี่ ให้ท่านหันษา ไปด้วยราศี จะคิด สิ่งดี น้องก็ให้ได้ ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพงานนี้นะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณแฟนคลับ ที่ท่านยังรักและสงสารแก้วตา นะคะ อากาศมันร้อนป่วยมาสัก 4-5 วันค่ะ ถ้าหากว่าเสียงแห้งก็กราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ หน้าใสๆคุณนายสอยสน ฉัน เป็นเมียคนที่สอง ขอบคุณค่ะ ใครคะ โอ้ท่านเจ้าภาพนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ ให้ร่ำให้รวยเยอะๆนะคะ หน้าใสๆคุณนายใสสน น้องโอมเหรอคะลูกโอ้โหขอบใจนะลูกนะขอบคุณมากๆขอบคุณให้ สุขภาพแข็งแรงให้มีอนาคตเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะขอให้โชคดีไม่ว่าจะคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
จะพรุ่งนี้มาอีกได้ไหมนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันก็ได้ออกกับแกอีกแล้ว อ้าว
ทำไมอ่ะ
ก็แม่ได้ฉันก็ได้นะ
โอ้ลอยได้ไปด้วยเหรอ
ผลพลอยได้
โอ้เขาสงสารขอบคุณน้ำใจท่านค่ะ ยืนหน้าใส นี่แหละคุณนายสอยสน ฉันเป็น เมียคนที่สอง คอยเอาใจผัว กลัวบกพร่อง หวังให้ผู้ครองรักใคร ถ้ามีลูกจะสบายแม่ผัวจะให้สมบัติ และใช้ลูกผูกมัดสามี
ต้องมีนะเอ๊ะ
ยอมไม่ได้
รุ่นแม่แล้วยังจะมีไหวอีกเหรอ ฮะ
ในเรื่อง
ในเรื่อง
ปากไม่ดีไอ้เหี้ยเนี่ย
เอา ถ้ารุ่นนี้มีลูก และรุ่นแม่ติ๋มแล้วนะโอ้โห
ทำไมอ่ะ
จะมีไหว
โอ๊ยทำไมจะมีไม่ได้ยังมีพลังยังอุ้มท้องไหว
อ๋อ
มีตังก็ทำกิฟต์เนี่ย
ยังสวยยังสวย
ใช่ไม่ได้ ถ้ามีลูกจะสบายแม่ผัวจะให้สมบัติและใช้ลูกผูกมันสามี ยอมไม่ได้ ใจไม่ดี ถ้าผัวต้องไปมีเมียใหม่
ใช่
ไม่ดีเล่ดังกล่าวก็ต้องเอาด้วยคนซอยสนไม่ใช่คน ยอมใคร
ระดับคุณนายสร้อยสนละยอมใครซะที่ไหนล่ะ เอายาดมไหมแม่
ยังไม่เป็น
ฮะ
เกียมแล้วถังออกซิเจนมีอยู่นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่งตัวสวยเลยวันนี้
อ้าว รู้ไหม
ทำไม
ชื่ออะไรเนี่ย อีช้อยเหรอ
ชอยชอยชอย
อีนางช้อย
จ๋า
บ้านนี้เมียน้อยเมียหลวงอยู่รวมกัน
เดี๋ยวเอารางวัลก่อน
โอ้โห ป๋าวิโรจน์ค่ะโอ้โหขอบคุณป๋าใจดีป๋าน้ำใจงามขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณมากๆค่ะป๋าขอบคุณค่ะแฟนคลับนะคะโอ้ไปไหนก็ไปเป็นกำลังใจให้ด้วยตลอดขอบคุณมากๆค่ะ นางช้อย
จ๋า
มาว่า คุณเรียมถึงจะเป็นเมียหลวงดูผิวเผินก็จริงนิ่มๆนวลๆแต่ข้างในใจนะไม่มีใครรู้ได้เพราะฉะนั้นคุณเรียมก็ไม่มีลูกข้าก็ไม่มีลูกและนี่ทนายความขุนเทพก็ดูสิไปว่าความบางทีก็ไปเป็นอาทิตย์ก็ลองคิดดูเฮ้อ
ใช่ ทำไมล่ะ
ของอะไรอะไรมันไม่ต่อเนื่องอะ
ก็นั่นน่ะสิ
ก็มียากอะสิแม่ผัวเล่นใหญ่เลยถ้าอีสะใภ้คนไหนไม่มีลูกนะจะไม่ได้มรดกแม้แต่ชิ้นเดียว
นี่ คุณนายวันนี้คุณแม่สีจันทร์นะสั่งให้ทุกคนเนี่ยขึ้นเรือนใหญ่อีฉันก็ไม่รู้มีเรื่องเหตุการณ์อะไรให้ไป9 โมงตรงเลยนะคุณนาย
เดี๋ยวก่อนนางชอย
ทำไมจ๊ะ
หน้าที่ของเจ้าคอยดูคุณเรียมไว้ ถ้าหายเห็นว่ามีพิรุธและผิดหูผิดตาไม่ว่าเรื่องอะไร มารายงาน
ได้จ้ะคุณนาย
แม่ผัวสั่งให้ หมายไปหา ไม่รีรอเสียเวลา ชาทำไร สอยสนจัดแจง รีบแต่งกายให้สวยใส คนนาตน คนชอบสวย
ตามไปดูครับจากการแสดงของในท้องเรื่องลูกชู้ จะเป็นเช่นไรตามคำขอครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ